ปิดท้ายวันนี้ครับพาไปดูพิธีลุยไฟงานใหญ่ประจำปีของจังหวัดยะลานะครับงานนี้มีประชาชนจำนวนมากเลยนะครับเข้าร่วมชมกระบวนแห่และร่วมพิธีลุยไฟด้วยความเชื่อและความศรัทธาครับ
เริ่มลุยแล้วครับ พระองค์ต่างๆเริ่มลุยไฟแล้วนะครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งครับของพิธีลุยไฟในงานแห่พระลุยไฟประจำปี 2567 ที่ศาลเจ้าเค่งฮุดจี่จังหวัดยะลานะครับงานนี้มีประชาชนร่วมงานจำนวนมากเลยนะครับได้ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลเจ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อครับมีการเปิดประตูศาลอัญเชิญรูปเทพเจ้าจำลอง 42 เกี้ยวครับแห่รอบเมืองยะลาให้ประชาชนได้สักการะในช่วงหัวค่ำคุณผู้ชมครับมีการอัญเชิญเทพเจ้าทั้งหมดทยอยกลับเข้าศาลเจ้านะครับตามความเชื่อในประเพณีที่เขาสืบทอดกันมาครับพิธีสำคัญของงานนี้ครับก็คือพิธีลุยไฟนะครับมีความเชื่อว่าเป็นการชำระล้างสิ่งไม่ดีและเปิดให้ประชาชนที่มีจิตศรัทธามีความเชื่อเข้าร่วมพิธีลุยไฟด้วยนะครับท่ามกลางความสนใจจากประชาชนที่ร่วมงานกันอย่างคับคั่งเลยนะครับพิธีลุยไฟศาลเจ้าเค่งฮุดจี่จังหวัดยะลาเป็นงานประจำปีที่จัดขึ้นนะครับเพื่อสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมของชาวจีนเสริมสร้างความสามัคคีของประชาชนในพื้นที่และ
เริ่มลุยแล้วครับ
ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดยะลาด้วยครับ
พระองค์ต่างๆเริ่มลุยไฟแล้วนะครับ